นางจิดาภา วิชาราช ขอสะสมสร้างบุญกับองค์ปู่และแม่ครูด้วยค่ะ เป็นเงิน 3,200 บาท ได้พิเศษ 16 ที่พ่อบอก 19
บุญเรามีได้พบกันผ้าป่า บุญนำพาให้พบกันชาตินี้ เวรกรรมเก่าไม่มีสิทธิ์หลีกหนี ร้อยวันพันปีเราจึงได้เจอ
ไม่มีใครหลอกเราได้นอกจากเราหลอกตัวเองนะลูกนะ
ครับ
เออ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้สติและปัญญาเด้อลูกเด้อ มันค่อยจะเกิด บ่แม่นว่า ว่าจังได๋กูเก่าจังซั่น บ่แม่นเด้ เขาย่องกับบ้านย่องแล้วก็บ่ได้เด้อ คนทุกมื้อ
ครับปู่
เนาะ อันนี้เอฟซีผ่านมาทางช่องแตงโมนาง ปิยนุช ปักกชานัง ถวายปู่ตา 500 ร่วมสร้างมหาเจดีย์ 500 รวมยอดเป็น 1,000 มือโชคมือลาภ มือโชคมือไม้ หึงๆ แล้วก็รวยๆ นะลูกนะ เออ มื้ออื่นแม่ครูก็คือเอาปัจจุปัจจัยไปร่วมเฮ็ดร่วมทำ อันนี้ก็ผ่านมาทางช่องแตงโมคือกัน หลายผู้หลายคนหลายชื่อเสียงเรียงนาม ทั้งออกชื่อและไม่ออกชื่อ แต่ผลบุญที่เราสร้าง เฮาก็ได้รับคือเก่าเด้อลูกเด้อ แม่นบ่ได้ยินชื่อยินเสียงแตงโมหรือลูกหลานเนี่ย เขาเขียนมา พอจะพินิจพิจารณา เออ หาให้มือโชคมือลาภ มือโชคมือหมานทุกผู้ทุกคน ร่ำรวยขอให้ถูกหวยวันที่ 16 ทุกคน จากช่องไอ้นางราวัลย์วิเชียรช้าง 200 บาท พร้อมกับนางรัตติกร หาวง 500 บาท ให้มือโชคมือลาภ มือโชคมือหมาน หึงๆ แล้วก็รวยๆ นะลูกนะ อันนี้เอฟซีผ่านมาทางช่องนาคน้อย <laughs> มือหอนนาคน้อย มือช่องบ่เริ่ม
ครับ
เออ นางสาวชาวินีวาปีสิริ เนาะ นางมุกดา พานิกา กิจพิพัฒน์ พร้อมกับนิตยา โพลเงิม ไปใช้อีก ได้ไหม ว่าจิ๊บ ทะเบียนรถ 5036 หนูไม่มีเงินเติมน้ำมันกลับไทย ว่าซั่น <laughs> เรื่อง
ครับ
เติมน้ำมันจากต่างประเทศมาเมืองไทยจักบาท ว่าซั่น บ่มีเงินเติมน้ำมันเหมือนที่นั่นนี่จะยาก มันสิยากสิช้า คันสิมาเมืองไทย เออ คันจะมากราบคารวะปู่ตาก็เติมน้ำมันแค่ 90 90 แค่นั้นน่ะเนาะ เทิงนางเฟื่องฟ้า เฟื่องฟ้าอย่าคือ ให้มือโชคมือลาภ มือโชคมือหมาน หึงๆ แล้วก็รวยๆ ทุกๆ คนนะลูกนะ เจริญเจริญ อันนี้นอโชชาริชาอุ่นแข็งคารวะองค์ปู่ตาปู่จ๋า มาหยิบรางวัลเลขท้ายของตัวให้หนูหนึ่ง ให้แม่ครูด้วย ลูกขายว่าแพงว่าแข่งขายคือไว้
ครับปู่
นั่งค่าที่ขาดทาน ขายใบและเขาได้หูจักว่าเลขท้ายของตัว
ใบเท่าไหร่ครับปู่
17
17
อีนางชาลีครับขายใบละ17ขายถูกๆใช่ไหมโอเค ถ้าขายถูกพ่อก็จะจัดเลยนะเลขท้ายของตัวเนาะ ใบละ17เอามาให้พ่อ70ใบเลยเข้าใจโอเคตามปก ชาลีครับขอให้มือโชคมือรับมือโชคมือมันเฮงๆแล้วก็รวยๆขายใบละ17เอามาให้พ่อ70ใบ น่ะเดี๋ยวมองช่างง่ายๆยุ่ม
ครับปู่
เขาบอกคือคอ ขอกินบ่แพงนะยุ่ม
ครับ
ขั้นเบาบ่ถือคอขอกินกับบ่ให้รักเอาแห้งถือจับไปยุ่มมันเป็นจังค่ะ
ครับ
อันนี้นอทกุลวราวงศ์จะป่าร่วมบุญ300 บาทต้อยคอยกุคารวะปู่ตา101คุณน่ะ บักต้อยค่อยกูมันไม่เคยคารวะพอจะเสียได้เลย
ครับปู่
มันมากินมันก็มากินค่อยกูฟรีเลย
ครับ
บักแค่เอ๋ยเป็นผู้ชื่อ
<laughs>
เอาอย่างนี้ อยากกินค่อยชูอีกแล้วว่าทำบักแค่เอ๋ย
ครับปู่
คือมันกินแล้วก็บักคิดต้อยค่อยกูน่ะ เมื่อนี่น่ะ17 บาท เด้อ
จ้าปู่
ไปจัดการเลยบักเขืออีก17 17มือโชคมือราบมือโชคมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยๆนะอีนางกุลวราวงศ์จำป้า บักเขืออีกมันคือเห็ดถึงเขาแหละคือเกิด อันนี้นายขนมสุรินทร์คารวะองค์ปู่เนาะ300 บาทปู่ครับคือไว้ถือหรือยังครับ คือตัวไหนล่ะพ่อพวกมึงจักเนาะ นายขนม ก่อนจะลงสนามขอถามอีกพ่อหน่อยว่านายขนมหยิบจับลอตเตอรี่เลขท้ายของตัว19 17ถูกเรื่อง ถูกแล้ว ถูกแล้วนะลูกนะ ได้แล้วนะ ฮะลูกอยากได้คักๆว่าสั่นเริ่ม
ครับ
นายขนมอยากได้คักๆถ้าอยากได้คักๆลองไปวิ่งสนามรอบสนามดูว่าเราจะวิ่งถึง90
ครับ
รอบไหม ถ้าวิ่งฮอด90 รอบได้แสดงว่าผ่าน ฟ้าเริ่มคือรอดว่าเราเริ่ม90เนาะ
ครับ ครับปู่
พิจารณานะลูกนะเอาให้นายขนมมือโขกมือดับมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงเงินไหนร่องช่องไหนมากจะเลื่อนจะเลื่อนเด้อวิ่งให้มันได้เด้อ90มัน นางอาทิตยายะหรือริหรือว่านางเอมี่คารวะอีพ่อพวงมาลัยเก้าพวงป้าเยี่ยม
ครับ
มันคืองามผมงามเกินครับมึงดูเยี่ยมว่างามบ่
งามครับปู่
ไปเช้าทำน้อย19 ปีนี่
ครับปู่
ลูก19นี่แหละ นี่แหละกำลังจูงจีเยี่ยม
ครับปู่
งาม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  19พอดีพองามเยี่ยม
19 พอดีพองามบ่ปู่
ถวายพวงมาลัยเก้าพวง ร่วมบุญแล้วอีพ่อ 1,000 บอกค่าหมอลำ 970 จิ๊บปู่ตา 500 แม่ครู 200 นาคร้อย 200 เงิม 100 เงิมเอาหรือยังเงิม
ยังนะคะ
เงิมบ่ทันได้บอกค่าพวงมาลัย 200 เอาไปให้เงิมมาเมื่อ อ้าว ขอให้
สาธุ อีนาง สาธุครับปู่
เอมือ มือโชคมือลาภ มือโชคมือไม้ หึงๆ แล้วก็รวยๆ อีนางนาคน้อย 200 เนาะ ไปอีนางนาคน้อย แม่ครู 200 ไม่เอาก็ได้
<laughs>
เอาไว้นี่เราไปเช็คบุญ ไม่ลืมเนาะ
ครับปู่
เอาก็เอาก็ได้อยู่ดอก แม่ครูก็ได้ ให้เรื่อยอยู่ดอก มื้อนี้ก็จมอีกแล้ว คือไปเฮ็ดบุญได้พอหมู่บ้านรักแขน มื้อนี้ก็รักแขนอยู่ มื้ออื่น เร็วเร็ว เร็วเร็ว แม่ครูว่า ขออีพ่อจักสองแขนจะว่าใช่เรื่อง
ครับปู่
พ่อก็จะจัดให้แม่ครูเลย พ่อว่าสิไปใช้ทุนเงินมื้ออื่นสร้างมหาเจดีย์รุ่น 19 ยอด บ่แม่นบ่
ครับปู่
ให้แม่ครูไปเลยไป มื้อนี้เด้ ขอสองแขนไว้ค่ะ
ครับ
19 คือเก่านั่นแหละ
19 คือเก่า
วันนี้ไปตายใช้เขาเอื้ม
ครับปู่
อันนี้เอฟซีผ่านมาทางช่องเขตบักเอฟ นางวันนี้ พร้อมกับนางปัทมาว่าได้ตื่นพร้อมครอบครัว นางรจนาคำคูณนา นางสุกัญญาฝ่ายบุตร ให้มือโขกมือดาบมือโขกมือไม้ อายุวรรณะสุขะพละหึ่งๆ แล้วก็รวยๆ เด้อเขตบักแอเด้อ
ครับ
บอกอีนางตาตาเด้อ อีนางตาตามันคือฉากของหมู่เธอล่ะ
ครับปู่
ฉาก
ครับ
ที่เอาของไปขายบ่ทันบ้านทันเมืองเขาดอกเอื้อม
ครับ
ค่าคุณอืดคุณเงิน ใครสิไปขายปลาทูนำอีนางปัทมาว่าได้ตีกับไปช่วงระยะ 17 นาฬิกาเด้อเด้อ
ครับ
ไประยะ 17 นาฬิกา มันจะได้ขายดี เข้าใจไหม
ครับ
อ้าว ดูดิ มือแห้ง มือโขก มือดาบ มือโขก มือหมาน ได้แค่นั้นละ
สาธุครับ
แล้วเอาคักหลาย ยืมมันคือหลาย
ครับปู่
อันนี้ผ่านมาทางช่องไอ้นางทองอิน พร้อมกับนางไข่มุกเนาะ ถืออภัย 1,000 บาท เอาหามือโขก มือดาบ มือโขก มือไม้ หึงๆ แล้วก็รวยๆ ทุกๆ คน นางจิดาภาวิชาราชขอสะสมสร้างบุญกับองค์ปู่และแม่ครูด้วยค่ะ เป็นเงิน 3,200 บาท ได้พิเศษ 16 ที่พ่อบอก 19 แต่ว่าลูกลืมเอา 16 มันถือเฉยเลย งวดนี้คันพ่อให้ 19 สิซื้อตัวใดเอ้า 17 บอก <laughs> เออ เอาอย่างนี้งวดนี้ กูบอกเราบอกตรงๆ แต่ว่ากูสิกลับเอาว่าซั่น เนาะ เอา อีนางจิดาภาวิชาราชมักกลับมันบ่ ฟันธงเลย 19
สาธุ
มือโชค มือลาภ มือโชค มือหมาน เฮงๆ แล้วก็รวยๆ เจริญเจริญนะลูกนะ ฟันธงเลย
ครับปู่
บ่ถึงวันนี้ก็คิดพอ
ครับ
เอฟซีผ่านมาทางช่องหมดเสียอื่น นอทอสุภาพร บุพามะจะนั่งร่วมใช้ชมทางบุญ เออ เช่นให้ติ๊บให้ตับทีมงานนำ ใช้โครงการบุญ 3,000 บาท มือโชคมือลาภ มือโชคมือหมาน เฮงๆ แล้วก็รวยๆ เจริญเจริญนะลูกนะ มึงซื้อกูบ่เนาะ อ่านบ่เนาะ อ่านซื้อกูบ่เนาะ อ่านบ่เนาะ ปู่ตานี่กูสิหมานบ่เนาะ คันบ่อ่านกูบ่หมานเด้อ อันนี้ เออ อันนี้สวัสดีค่ะพี่ยิ้ม คือว่าพี่ยิ้ม พ่อคือเป็นผู้อ่านบ่า ร่วมถวายโปรยทานค่ะ คือว่าน้ำคำแพงเนาะ พร้อมครอบครัว เออ ผ่านมาทางเดิมนะพ่อว่าซั่น อันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เออ เพลงแม่ครูหนูอีหยังฟังตลอด แชร์ให้ตลอด พุ่นน่ะ เริ่ม
ครับปู่
เออ ปู่เจ้าค่ะ ปู่เจ้าค่ะ เออ ลูกนางอีหยังนี่ อีหยังพงเพชรบอก อีหยัง พวงเพชร เออ นามสกุลเติมน้ำมันหรือเติมหยัง อายุ 59 นำโปรยทานมาถวาย 309 309 อันนะยืม
ครับปู่
เออ มาถวายปู่ตากับเมืองใส่ขันให้นำไปเด้อ เอา นางพวงเพชรบอก
จ้าปู่
เพิ่งถวายโปรยทาน หาพ่อก็สิให้โชคให้ลาภให้โชคให้หมานไปนำเด้อ พร้อมกับนางคำแพง แล้วก็นอสออะไร สาริกา ขนานยอด ถวายโปรยทาน นางมณีรัตน์พิมพานิน ถวายโปรยทาน นางสาว นางสาวหยัง
สาริกา
สาริกา คณะยอด
จ้า
ขอร่วมจ้างหมอลำ 900 เกิดถือพร้อมโปรยทาน พร้อมกับวิ่งนั่งเตียง แต่ว่าอยู่เทิงรถ เขาบ่ทันถวายปู่ แต่ว่าปู่ได้เงิน
จ้าปู่
เออ ก็เลยขอรอเว้า เพราะว่ามันบ่มีขางานลงมา อีนั่งเตียง อีนั่งเตียง เออ มื้ออื่นจะมาหรือไม่
มาจ้ะปู่
เดี๋ยวก็เจอกัน คันมา คันบ่มาบ่เจอนะ เนาะ อ้าว ให้ลูกหลานที่ร่วมบุญมา มือโชคมือลาภ มือโชคมือไม้ เฮงๆ แล้วก็รวยเจริญเจริญทุกๆ คนนะลูกนะ อันนี้ของใครเอ่ย จากช่องเสี่ยเอกพารวย นายเอกชัยพวงหูยาง พร้อมกับนางวิไลวรรณกองกอน ขอสะสมสร้างบุญ เออ ให้มือโชคมือลาภ มือโชคมือหมาน มืออายุวรรณะสุขะพละเฮงๆ แล้วก็รวยๆ ถามว่าบักเสี่ยเอกงวดนี้มันจะรอดหรือไม่ เบิดคือว่าจะเอาเนี่ยเป็นพระเอก ข้อแข่งขันเยอะอยู่
ครับผม ไม่ต้องมายุ่ง
ถ้าเครื่องหนังแล้วข้อนั่งแล้วข้อหนึ่งหนัง อ้าว มาบอกเจ้าเป็นพระเอก
มัดหนักเลยเหรอปู่ ไม่ต้องมายุ่ง
ตีเขาปากเจ็บ ไปเสียเงินให้เขาไปอ่ะ
เสียแล้วครับปู่
เสียจักบาท
19 ครับปู่
มันเสียถืกก็ล่ะ มันเสียถืกเรื่อง
ครับปู่
มันบ่เสียแพง
ครับ
หัวดี มันเสีย 19 เออ ปกติเขาเสียหลายอยู่เนาะ
ครับ
แต่ว่าบักเสี่ยเอกมันขี้โกงเขา มันเสียถืก เออ เสีย 19 ถูกต้อง เออ ตีปากเขาแตกไหม
ครับปู่
แตกในละครวะ ของจริงมันจะเขาจะตีปากมันแตก ตีเขาว่าท่านมันหนักโพน โพนมันไงเนาะ โพนมันไงเนี่ย โพนบักเสี่ยเอกเนาะ ขี้โพนเขา
ขี้โพน
พุงไงอะ คือเขาเอิ้นขี้โพน
ครับปู่
เคยได้ยินบ่ขี้โพนน่ะ
เคยได้ยินอยู่ครับ
เขาเคยได้ยินผู้ละคน พ่อ ขี้โพนแปลว่าอะไร ภาษาไทยวันละคำแปลว่าพุงมันโย เขาเรียกเอิ้นขี้โพนนะลูกนะ สมัยพ่อเอิ้น เออ ขี้โพนมันไงเนาะ มันอ้วนน่ะ
ครับ
จ้ะ
เออ มันก็พุง จากงั้น
จ้าปู่
ว่ามันพาสังกระจาย ไม่คู่กับขี้โพนไง บ่ไงบ่ได้ มันคือบ่ได้เป็นพระสังกัจจายน์ เฮ็ดแม่เงือลูกเนาะ เออ โพนเงินโพนคำไหมเอิ้ม
ครับปู่
มันก็พอโพนอยู่ได้ พุงไงเนาะ เนาะ
ครับ
เออ พุงไงไง โอนเงินโอนคำมา มันก็ดีแล้วล่ะ พุงแวบๆ มันบ่ค่อยมีเงินยืม
ครับปู่
เออ ผู้ใดพุงแวบสิไปงานเขาเด้อลูกเด้อ งานให้มันตึงนะยืม
ครับ
มันเบิกง่ายกว่าคนพุงไง คนพุงไงใจง่ายกว่าไหมยืม
ครับปู่
ใจง่ายกว่ามื้อคืนนี่พ่อก็ไปเที่ยว ว่าเห็นผู้ขาวมาเริ่ม
ครับปู่
คือมักในหมกในใจ จนว่าจะถึงไหมโอ้อยากเอาเงินไปให้นั่งนี่แค่19 บาทเด้อว่าค่ะ
ครับ
ไม่คู่บางอย่างไปก็เคลียร์มาเริ่ม
ครับปู่
ก็ปูกะเออยืมมือไปได้แล้วนะยืมมือไปได้บ่เนาะมาบ่ไปก็เคลียร์มาเริ่ม
ครับ
ถึงเขามันทุ่มทุ่มนะเริ่ม เดี๋ยวบ่มองได้อู้ยบ่คือเหียงเริ่ม อู้ยคือโมนี่นะเฮ็ดไปเอ็ดเอ็ดอะไรบ่รู้เรื่องไปรู้อีหยังก่อเขาว่าน่ะ เอออันรู้ในหยังก่อเรื่อง
ได้ครับ
รู้ในคาเฟ่บ่
ครับ
โอ้มันจะไปเอ็ดแรกลูกหลานกับของน่ะ แต่ว่ามันคือพอไปเห็นว้ายทุ่มทุ่มอยู่ทุ่มทุ่มเรื่อง
ครับปู่
ใครมันเรื่องโอ้ยพอใช้ได้ผลเลย
ครับ
แม่ครู่บ่ลูกก็คือ บ้านคือให้เขาจะคลิปเก่าน่ะ
ครับปู่
หามันเรื่องไปได้ผลได้มาขึ้น
ครับปู่ครับ
มาเรื่องเนาะ โอ้เรื่อง
ครับ
หน้าอกเป็นหน้าอกเรื่อง
ครับปู่
เอวเป็นเอวมาเรื่อง
ครับ
อู้วัดรอบเอวเรื่อง กิ้วกิ้วเรื่อง
ครับปู่
บ่เฮ็ดเอกเปิดเรื่อง รอบเอวนะเรื่องรอบเอวเขาน่ะ19แหม
ครับปู่
หน้าอกตุ่มตุ่มนุ่มๆเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเรื่อง
ครับปู่
บังดู งามคักนะว่ะเนาะ
ครับ
นี่แหละ ไปพักผ่อนสมองบางคือโอ้ยเดี๋ยวจะพอนางเบาไรขึ้นว่าก็ให้ เอออาหารหูอาหารตาเด้อเห็นว่าก็ได้เนาะ
ครับ
เบิ่งแต่กับของเมื่อลูกหลานก็ได้ก็ให้ปู่ตาไปเปิดหูเปิดตาเด้อเห็นว่าก็ได้เนาะ
ครับ
ไปเยี่ยมเยียนทั้งนั้นก็ได้ กับว่าเรื่องคือนั่นแหละเอิ่มกับว่ากินไก่ก็ผู้ใดหรอก เบิ่งแล้วก็เรียกไปก็มาบอกให้ลูกให้หลานฟังก็คือละ
ครับปู่
เออผู้ละคนฝังใจลืม พ่อไปหมองได้สิไปเบิ่งว่าท่านลืม
ครับ
เออสิไปเบิ่งอีหน้าผากนุ่มๆหน้าอกตุ่มๆน่ะว่าท่าน เออ70กับ19น่ะลืม
ครับ
มันพ่อเอาเรื่องเนาะลืมเนาะ
ครับปู่
เอาพ่อเอายืมกับจัดโลดขั้นยืมมากกับจัดเด้อยืมเด้อ
ครับปู่
เออไม่ผิดพลาดไม่ผิดพลาดเชิญแน่นอนเนาะ
ครับ
เออลูกหลานก็สิได้ทุกผู้ทุกคน เออสำหรับอีนั่งก็มันคือรีบเท่าไหร่ โอ้บ่จุนบ่นุ่งเนาะ
<laughs>
ความดันก็จะลดลงเนาะ
จ้ะปู่
ครับ
โอ้ความดันอีนั่งกองกอยก็ได้แค่19นึงได้อยืม
ครับปู่
19คือว่าปกติเนาะ
จ้ะปู่
เออว่าเป็นไงรอดตาย19รอดตายนะ
ครับ
ชวนมาเสียเองว่ะ ขี่โพนไง วัดรอบขี่โพนมันยืม
ครับปู่
บ่รู้ว่าเสียเองจะประวัติเขาได้
วัดเท่าไรครับปู่
รอบพุ่งรอบโพนนะยืม ว้าคือไง 690เริ่ม
690
690
ปาด690เริ่ม ปัดคือเขาปัดคือเขาปัดคือช้าปัดคือช้าปัดคือเขา ไม่ไงคักไงไงคือเริ่มคือพ่นบอกเสียอื่น690
ส่ำขางัวมัน
บัดนี้ระเริ่ม
ครับ
บัดลูกศิษย์ลูกหาปูแต่ชื่อโผนแปลว่าอะไรวะ เยิ้มจะเขียนยังไงเขียนชื่อโผน
<laughs>
รอบพุงบอกเสียอื่นว่าจะคือเรื่องเบอร์
ครับปู่
ถ้าเรื่องไปเขียนชื่อโผนเขาจะไม่เข้าใจนะลูกนะ
ครับ
โอ้ยลูกหลานพอมือหอดคนไทยคนลาว
หลอกพุง
มือหอดโอ้ยมือทุกภาษาเอิ่ม มือคนจีนคนไต้เนาะ อย่าไปเขียนชื่อโผนนะเอิ่มนะ
ครับ
ให้ใช้ว่ารอบพุง รอบพุงบอกใช้อื่นได้690 ความดันอีนางกองกอต่ำมาก19เข้าใจโอ
ครับปู่
จ้ะ
เข้าใจ
เคครับ
ปู่
ครับปู่
บ่เว้าบ่ได้หรอกเรื่องมืออื่นมันกัดจวนก็มอไกล
ครับ
แม่ครู่ว่ามันต่อแต่พอเว้าก็เว้าโลดบ่ได้ทางวันที่เคยคิดอีหยังดอกบ่คือเพลงผู้ขาดอก แต่ว่าเพลงแม่ครู่ไปแข่งวันที่เคยคิด แต่ว่าตัวเลขตัวเบอร์บ่เคยแข่งวันที่เคยคิด มืออื่นว่าคือคลิปห่างลูกร้านร่วมแรงร่วมใจกันไปขึ้นตรงผาปลาแม่นบ่ยิ้ม
ครับปู่
ถามว่าพรุ่งนี้ปู่รีว่าไงจะว่ายังไง ปู่รีก็บอกแล้วว่าอย่าคุบไฟ อย่าคุบไฟแวบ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 
ครับปู่
เพราะว่าปู่ตาเป็นคนขี้คุย ขี้คุยนะเยี่ยม
<laughs>
ปู่ตาเขียบไปคุยให้ปู่รีฟังว่า แม่ครูเอาหมอลำลงมา เวทีไฟทะลุฟ้า ว่าแสงไฟมันวาบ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 ไรคุมมัดขึ้น
ครับ
ทีนี้ปู่ฤาก็ต้องการดูเหมือนกันเจ้าขี้คุยหรือว่าค่ะ
ครับ
ขั้นเจ้าบ่ขี้คุยจะเอาไม้ข่อยบึงว่าค่ะ บัดนี้พอได้ไปเจรจากับแม่ครู่จัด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 ให้เลยแม่ครู่ว่าบ่ท่านถือเลยแกเฝ้าให้จัดจัดเพราะว่าพ่อสิให้ดูพ่อใช้ค่าหมอลำดูดอก
ครับปู่
เพราะว่า แม่ครู่ว่าอีพ่อเอาไอ้นี่คือเก่านั่นนะ กับแม่ไงพิมพ์ใจ <laughs> พ่อบ่เคยเห็นพิมพ์ใจเป็นผู้จังไหน
ผู้งามล่ะปู่พิมพ์ใจเพชรพระล้านชัยปู่
บ่เคยได้เงินมาเริ่ม
ครับ
บ่มือ
ครับ
บ่หึง
ราช
แต่
ราชินีหมอลำล่ะปู่
บ่
ครับ
งามคือแม่ครู่บ่เนาะ
บ่งามเท่าแม่ครูดอกปู่
ร่ำเป็นคือแม่ครู่บ่เนาะ เดี๋ยวสิถามเบิ่งเรื่อง
ครับปู่
แม่ครูว่าจะจัดวันที่28บ่
ครับ
ข้อไปหมดแล้วข้อปู่ตาปู่รี่ไว้แล้ว เจ้าของสถานที่เอาเด้อเอาเด้อจบมือว่าฉันเริ่ม
ครับ
ดีใจร้ายว่าแม่ครูจะจัด เพื่อนเรียกว่าเอาแม่ครูจัดทุกบอก ขั้นแม่ครูจัดก็ปู่ตาให้รางวัลแม่ครูเลยนะว่าสั่ง อ้าวพอก็เลยคือให้ข้ามหมอรำแม่ครูไปให้มันเร็วมันทัวเนาะยืมเนาะ
ครับปู่
ขั้นบ่ให้กับบ่เร็วแม่ครูว่า อีพอช่วยมันช่วยได้อยู่ คนไปคนมามันได้ใจเหมือนกันนะข้าหมอรองหมอรำเทิงไอ้นิด เทิงหมอรำพิมพ์ใจว่าท่านเนาะ พอกันเรียกว่าใจคนละเท่าไหร่ ใจนี่เท่าไหร่ใจนี่จะ19 บาทอีพอว่าท่าน ใจพิมพ์ใจกับ19อีพอถือออกช่วยเท่าไหร่ว่าท่านยืม
ครับปู่
ขั้นอีพอบ่ออกช่วยมันบ่เลี้ยวงานไหนว่าท่านมันสิเมืองท่วมเขานั่นน่ะยืม
ครับ
พ่อก็เรียกว่าอ้าวพ่อถือออกไทยเด้อ ออกไทยให้เมื่อคู่เด็กจัดเต็มที่เนาะยืมเนาะ
ครับปู่
เป็นคอนเสิร์ตไปเลยไฟกระพริบกระพับพับพับพริบพริบพับพับพริบพริบ เปิดจำวนนะยืมเนาะ
ครับปู่
โอ้ยคือว่าตาได้หางเครื่องด้านหน้าเพื่อชื่อบ่เนาะพ่อก็เลยว่าอ้าวจัดเร็วจัดไวแล้วก็จัดเต็มบักเช็คอีกก็ออกช่วยหน่อยนะงวดนี้นะ
ครับปู่
หูจักว่าเท่าไหร่ยืมพ่อจะออกใช่
เท่าไหร่ครับปู่
เท่าไดครับปู่
กำลังคิด เริ่ม
ครับ
ใช้เวลากันเริ่ม
ครับปู่
คิดว่า
เอาเข่งๆให้แม่ครูโลดปู่
เอานอนหลับมือ อันนี้คือคิดได้ยัง
ครับปู่ต้องใช้สมาธิปู่
ใช้สมาธิด่วน อมมาลุกุกุมาลุกุกุมาลุกุกุ ออกค่า หมอลำ ช่วยแม่ครู เท่าไหร่ปู่ชีปะขาว เมตตาลูกหลานด้วย ปู่ชีปะขาวได้ตอบว่า แล้วแต่เจ้า โอ้ ก็จะคือถามเพื่อหนัง ว่าหันคือบ่ว่าก็คือเนาะ คือหันตรงเนาะ วันให้ผู้ตาเป็นผู้บอก โอ้ เรื่อง
ครับ
ถือว่าปู่คือปะขาวให้เกียรติปู่ตามาก
ครับปู่
แล้วแต่เจ้าว่าฉันว่าเอาลูกหลานเขาจากม้วนกับจัดโลด เจ้าคือออกช่วยเมื่อคู่เท่านั้นก็ออกตัวว่าฉันเนาะ เมื่อฉะนั้นพ่อก็เลยออกช่วยแม่ครู60 บาท
60 บาทสาธุสาธุ
เข้าใจ ออกซอย 60 ยืม
ครับปู่
เนาะ คันบ่ออกซอยบ่แล้ว
ครับ
ปู่ตาออกซอยมันจังแล้วจังคือ จะได้ร่วมสร้างมหาเจดีย์นำ แห่ต้นผ้าป่านำ เอาหมอร้องหมอรำมางานนำ ยืม
ครับ
เด้อ
ครับปู่
เอาออกซอย 60 พิจารณาเบิ่งบาด พอฟันธงบ่ บ่ฟันดอก ธงมันสิขาด แล้วแต่ลูกหลานเด้อลูกเด้อ แล้วแต่บุญไผมันแข่งกันบ่มือได้ การสะสมสร้างบุญ ให้เกิดจากจิตเกิดจากใจ เราทำยังไงมันก็ได้อย่างนั้น เฮาเคยให้เฮาก็จะได้เนาะ พิจารณาเอา ด้วยบุญศีลทานสะสมสร้างบุญมา เอา ยืมอยากได้หลายบ่ยืม
ครับ อยากได้หลายครับปู่
อยากได้หลายคือ 19 เออ เข้าใจ
เข้าใจครับ
โอเค คันค่าหมอร้องหมอรำปู่ตาออกซอย 60 คันอยากม่วนก็เอาค่าหมอรำมาละยืม
ครับปู่ คันอยากม่วนเอาค่าหมอลำ
แม่นยืม
อันที่ปู่ไปประทานโชคอยู่ไอ้
อยู่ไสยืม บ้าน
อยู่หนองสองห้องเมื่อวานนี่เด้ปู่
เมื่อวานนี่บ่ 970
ครับ
มาเล่นคือ
มาเล่นเด้ปู่
มาเล่น
ลูกหลานปู่คือไปหลายแต่เด้อปู่ บ่อายเพิ่นบ่
970 น่ะบ่ยืม
ครับ
เอาพ่อเว้าเล่นไหมยืม มันอวยหัวกับปึกเถอะยืม
โอ้ สาธุ
ก็ตัวเดียวกัน อู้ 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 ยืม ยังบ่เข้าใจอยู่เนาะ
ครับปู่
970 มันก็เป็น 670 ได้เลยยืม
ครับปู่
เพราะนั่นน่ะยืม
ครับปู่
แม่นอีหลีเนาะ บ่เคยอื่นเนาะ
ครับปู่
บ่เคยอื่น บ่ทันเอาจักบาท 60 กูก็เสือว่าเอาเด้อ เว้าอยู่นี่ก็ว่ามันเป็นนะ ค่อนข้างไม่เอา ค่อนข้างไม่เคย ไม่เคยนะยืมเนาะ
ครับปู่ อยากม่วนซื้อ 19 ติปู่
อยากม่วนให้ซื้อ 19
ครับผม
คันบ่อยากเฒ่าให้ซื้อ 90 แค่นี้นะ
ครับผม
คันบ่อยากเฒ่าให้ซื้อ 90 คันอยากม่วนซื้อ 19 คันบ่อยากเฒ่าให้ซื้อ 90 พ่อบ่ว่าคือเก่าสิพ่อ เออ 16 เป็นของเจ้า 19 เป็นของข้อย เออ 30 เป็นของเจ้ามือเรียบร้อยเด้อกูว่าซั่น ว่าเป็นของเจ้ามือกูบ่ถือแล้ว
กินเรียบ
ก็กินเรียบแล้ว บ่มีไผถือ 30 เนาะ
ครับ
แต่ว่างวดนี้บ่กินเรียบเลย
ครับปู่
คันไผอยากม่วนให้ซื้อ 19 คันไผบ่อยากเฒ่าให้ซื้อ 90 แต่ว่ามันสิออกอีหลีล่ะยืมมันสิออก90อีหลีล่ะยืม เนาะ
ครับปู่
พิจารณาเนาะ
ครับปู่
โอ้กูงงว่าค่ะ ขั้นงงให้รอมืออื่นได้ยืมเด้อ
ครับปู่
เออรอพรุ่งนี้เดี๋ยวปู่ตาจะไปเจรจา กับปู่ฤาเนาะให้ลูกร้านติดตามเบิ่งเนาะว่าปู่ฤาจะว่ายังไง
ครับ ครับปู่
อ่ะ หมดแล้วเนาะ
ครับปู่
เอาหามือโชคมือรับมือโชคมือไม้หึงๆแล้วก็รวยๆทุกๆคนเจริญเจริญนะลูกนะ
สาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุ
เอ้า ค่าน้ำมันคือบ่ให้วะ ไม่คู่ว่าคือบ่ายค่าน้ำมันเลยขี่รถมา เอาบักเบิ้งไปก็คือบักเบิ้งก็บ่เติมติน้ำมันก็ได้เนาะอยู่เนาะ
ครับปู่
โอ้โอ้เติมแล้วไม่คู่ว่าลืม <laughs> มาเริ่ม
ครับ
เขางั้นก็ลืม
สาธุสาธุครับปู่
มือโชคมือแรกมือโชคมือมันรอบสองนะลูกนะเอาดูดิมือแห้งเจริญเจริญ
สาธุสาธุครับปู่
ทุกผู้ทุกคน